อาทิตย์นี้นายฝรั่งอารมณ์ดีเปิดบ้านต้อนรับแก๊งซุปตาสุดกวนกับพวกเขาเหล่านี้ แก๊งนักร้องลูกทุ่งสุดป่วนปะทะก๊วนสาวสวยสุดว้าวซ่า
ว้าว ไม่น่า
สาวสวยได้ป่ะ
ไม่เอาเขาเหรอ ใช่เลย
โทษนะ คนขาดแหละแล้วมาควรเติม
และต้อนรับการมาครั้งแรกของzommarie กับการมาปาร์ตี้ที่บ้านนายฝรั่ง
สำหรับคนที่มาปาร์ตี้ครั้งแรกกับพวกเราต้องมีการรับน้องอย่างแน่นอน เขาตกใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ คุณzommarie ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้คำว่าอะไรดีอะทำตัวไม่ค่อยถูกนิดนึงเพราะว่า เขาไม่ชวน
เอาแล้ว
ทำไมไม่ชวนส้มมา
คิวไม่ว่างคิวไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ดูแววตาแล้วเขาไม่ชวนจริงๆเขาไม่ชวนจริงๆ
ทีมไหนจะป่วนจนบ้านแตกเปิดรับความสนุกพร้อมกันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนเวลา 18:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus